การประเมินสถานศึกษาที่มีความเป็นเลิศ Best Practice ด้านการบริหารจัดการศึกษาระดับปฐมวัยสำหรับผู้บริหาร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การใช้ OBED โฟร์ พี Model ในการบริหารจัดการศึกษาระดับปฐมวัย เพื่อพัฒนาทักษะสมอง EF Executive Functions ของเด็กปฐมวัย โรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา ชื่อผู้นำเสนอผลงาน นายอุดมบุญทา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา โรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา ตั้งอยู่พื้นที่ตำบลท่าก๊อ อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย ชนที่มีประชากรหนาแน่น ส่วนมากประกอบอาชีพเกษตรกรและรับจ้าง เป็นพื้นที่ที่มีปัญหายาเสพติดรุนแรง มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของยาเสพติดที่จะเข้ามาในสถานศึกษา ประกอบกับปัญหาทางเศรษฐกิจที่ทำให้พ่อแม่ต้องลงไปประกอบอาชีพในตัวเมือง จำเป็นต้องฝากลูกอยู่กับผู้สูงวัย จึงทำให้เด็กไม่ได้รับการเลี้ยงดูที่ดีพอ ขาดการเอาใจใส่ จึงเกิดปัญหาเด็กติดมือถือ เสี่ยงต่อการมีพฤติกรรมโมโหร้าย สมาธิสั้น กลายเป็นเด็กเจ้าอารมณ์ เรียนหนังสือไม่รู้เรื่อง เหม่อลอย เบื่อง่าย วอกแวกง่าย จากเหตุผลดังกล่าว โรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา จึงได้ออกแบบการจัดการศึกษาประถมวัย โดยใช้ OBED โฟร์ พี Model เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทักษะสมอง EF บนพื้นฐานพัฒนาการทั้ง สี่ ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านสติปัญญา ด้านอารมณ์ ด้านสังคม จุดประสงค์ของการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาทักษะสมอง EF ของเด็กปฐมวัย โรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา นำไปสู่การมีภูมิคุ้มกันทางยาเสพติด การมีทักษะสมองเพื่อจัดการชีวิตให้สำเร็จ การมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และการเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ เป้าหมายของการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาทักษะสมอง EF ของเด็กปฐมวัย โรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา นำไปสู่การมีภูมิคุ้มกันทางยาเสพติด การมีทักษะสมองเพื่อจัดการชีวิตให้สำเร็จ การมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และการเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพอย่างน้อยร้อยละ เจ็ดสิบ ขั้นตอนการดำเนินงาน การพัฒนาคุณภาพการศึกษาระดับปฐมวัย โรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา ได้คิดค้นนวัตกรรม OBED โฟร์ พี Model ในการบริหารจัดการศึกษาระดับปฐมวัย เพื่อพัฒนาทักษะสมอง EF ของนักเรียนโรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา ซึ่งมีรายละเอียดในการพัฒนานวัตกรรมดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การออกแบบนวัตกรรม OBED โฟร์ พี Model ในการบริหารจัดการศึกษาระดับปฐมวัย เพื่อพัฒนาทักษะสมอง EF ของเด็กปฐมวัย โรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา ขั้นตอนที่ สอง ขั้นตอนการดำเนินงาน เป็นขั้นตอนการนำ OBED โฟร์ พี Model ลงสู่การปฏิบัติ โดยให้ OBED เป็นภาระหน้าที่ของผู้บริหารสถานศึกษาที่ต้องให้การสนับสนุน ส่งเสริมให้ครูผู้สอนได้จัดการเรียนการสอนด้วยกระบวนการ โฟร์ พี ซึ่งมีความหมายดังต่อไปนี้ O Give Opportunity หมายถึงการให้โอกาสเด็ก การเปิดโอกาส การสร้างโอกาส และไม่ทำลายโอกาสของเด็ก โดยมีนโยบายที่จะสนับสนุน ส่งเสริมให้เน้นการจัดกิจกรรมที่ให้โอกาสเด็กได้ลองผิดลองถูก ให้เด็กมีความกล้าที่จะคิดและลงมือทำ B Child's Brain หมายถึงการดูแลสมองเด็ก เป็นการบริหารจัดการโดยมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะสมอง EF ด้วยการดูแลสุขภาพสมองของเด็ก เพื่อให้สมองทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการมีกิจกรรมให้เด็กได้นอนให้พอ หลับให้สนิท เพื่อให้สมองได้จัดระเบียบสิ่งที่ได้เรียนรู้ในแต่ละวัน จัดระบบน้ำดื่มที่สะอาด ปลอดภัย และเพียงพอ จัดทำระบบโภชนาการที่ดี สะอาด ถูกต้อง ปลอดภัย จัดกิจกรรมออกกำลังกายและการเล่นกลางแจ้ง เด็กจะได้มีโอกาสออกมาเล่นอย่างอิสระ ได้ฝึกฝนร่างกาย ได้เคลื่อนไหวร่างกายอย่างกระฉับกระเฉง ได้อย่างเต็มที่ E Environment หมายถึงการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ที่เอื้ออำนวยให้เด็กได้พัฒนาทักษะสมอง EF ส่งเสริมให้มีการจัดสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย อบอุ่น โดยให้เด็กใกล้ชิดกับธรรมชาติ มีการจัดบรรยากาศห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนคุณภาพ มีสื่อการเรียนรู้ มีมุมประสบการณ์ มุมเด็กเล่น มีสนามเด็กเล่น รวมถึงการเลือกสรรและจัดวางวัสดุอุปกรณ์สิ่งต่างๆ ให้เอื้อต่อการพัฒนาทักษะสมอง EF D Positive Discipline หมายถึงการเสริมสร้างวินัยเชิงบวก เป็นวิธีการจัดการกับพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของเด็กอย่างสร้างสรรค์ โดยไม่ใช้วิธีการลงโทษ P Project Approach การจัดกิจกรรมแบบโครงงาน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้เด็กแสวงหาคำตอบจากการเรียนเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างลุ่มลึก เพื่อสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง จากการลงมือปฏิบัติจริง ทั้งกิจกรรมในและนอกห้องเรียน เปิดโอกาสให้เด็กได้คิดวางแผน ตัดสินใจ ค้นคว้า ทดลอง แก้ปัญหาและทำกิจกรรมต่างๆ ด้วยตนเอง P Process Art ศิลปะที่เน้นกระบวนการ จัดกิจกรรมให้เด็กสร้างสรรค์งานศิลปะอย่างอิสระ ตัดสินใจด้วยตนเอง แล้วลงมือสร้างสรรค์งาน โดยไม่ต้องพะวงถึงความสวยงาม หรือความถูกผิดของผลงาน ช่วยให้เด็กเรียนรู้จากการสัมผัสสิ่งต่างๆ ที่มีพื้นผิวลักษณะต่างกัน เด็กได้ทดลองเสริมสร้างทักษะการคิดและตัดสินใจ P Free Play การเล่นอิสระ จัดกิจกรรมให้เด็กมีอิสระในการเล่นตามธรรมชาติของเด็ก เกิดการเรียนรู้ที่จะตัดสินใจด้วยตนเอง โดยครูไม่ได้เป็นผู้กำกับการเล่นของเด็ก เด็กจะเป็นผู้กำหนดการเล่นเอง ภายใต้ข้อตกลงที่ครูและเด็กร่วมกันสร้างขึ้น P Role Play การเล่นบทบาทสมมุติ เล่นละคร จัดกิจกรรมให้เด็กได้แสดงออกตามจินตนาการ พร้อมจะถ่ายทอดออกมาอย่างเบิกบานใจ หรือสื่อความรู้สึกที่มีต่อโลกรอบตัว มาเล่นบทบาทสมมุติด้วยความรู้สึกเป็นอิสระ ปราศจากความกดดัน การเล่นบทบาทสมมุติจึงมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนาเด็กประถมวัยในทุกด้าน ขั้นตอนที่สาม ขั้นการติดตาม การตรวจสอบ และการประเมิน เป็นการนิเทศติดตาม ตรวจสอบ เพื่อหาช่องทางและวิธีพัฒนากระบวนการต่างๆ มาปรับปรุงคุณภาพให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รวมถึงการจัดลำดับความสำคัญของโอกาส และอุปสรรคต่างๆในกระบวนการ ขั้นตอนที่สี่ ขั้นการดำเนินการ ปรับปรุงแก้ไข หลังจากได้ทำการตรวจสอบ แล้วนำผลการประเมินมาปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้กระบวนการทำงานมีการพัฒนา มีประสิทธิภาพประสิทธิผล มีความสมบูรณ์ มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น และเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ ส่งผลต่อพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม สติปัญญา ดังการประเมินพัฒนาการทั้งสี่ด้านของเด็กดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนห้วยน้ำขุนวิทยา ผ่านการประเมินสถานพัฒนาเด็กประถมวัย ตามมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กประถมวัยแห่งชาติ มีผลรวมร้อยละของคะแนนเฉลี่ยรวมทุกด้าน เก้าสิบสองจุดสอง คะแนน ระดับคุณภาพดีมาก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชั้นอนุบาลปีที่ สองถึงสาม โรงเรียนห้วยน้ำขุนวิทยา จำนวน ห้า ห้องเรียน ได้รับรางวัลห้องเรียนคุณภาพระดับดีเยี่ยม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนห้วยน้ำขุนวิทยา ได้ผ่านการประเมินการประกันคุณภาพภายนอกรอบสี่จากสมศ ทั้งระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผลการประเมินในระดับดีทุกตัวบ่งชี้ ประโยชน์ที่ได้รับส่งผลต่อเด็ก เด็กมีพัฒนาการทักษะสมอง EF บนฐานพัฒนาการทั้งสี่ด้านของเด็ก เพื่อนำพาเด็กไปสู่การมีภูมิคุ้มกันทางยาเสพติด การมีความคิด ความรู้สึก และการกระทำที่มีเหตุมีผลตามวัย ความเข้าใจโลกที่อยู่รอบตัว มีทักษะสมองเพื่อจัดการชีวิตให้สำเร็จ และปลูกฝังคุณลักษณะ และการเป็นผู้แสวงหาความรู้ เชื่อมโยงสู่ทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อันจะส่งผลให้เด็กเติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของประเทศชาติต่อไปในอนาคต ส่งผลต่อครู ครูมีเอกสาร คู่มือ และแผนการจัดประสบการณ์แบบบูรณาการ เพื่อพัฒนาทักษะสมอง EF ของเด็กปฐมวัย ครูทำ พี แอล ซี ในการส่งเสริมพัฒนาทักษะสมอง EF ของเด็กปฐมวัย ครูได้ส่งเสริมพัฒนาให้เด็กเกิดการเรียนรู้จากการจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมการพัฒนาทักษะสมอง EF ของเด็กปฐมวัย โดยใช้กระบวนการ Active Learning ส่งผลต่อสถานศึกษา สถานศึกษาเป็นแบบอย่างและมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาร่วมกับเครือข่าย และหน่วยงานอื่นๆ เกี่ยวกับการส่งเสริมพัฒนาทักษะสมอง EF ของเด็กปฐมวัย สถานศึกษาได้รับการยอมรับและเชื่อมั่นจากชุมชน ในการนำบุตรหลานเข้ามาเรียนในระดับปฐมวัยมากขึ้น ส่งผลต่อผู้ปกครอง ผู้ปกครองมีความพึงพอใจ ชื่นชมในความสามารถและพัฒนาการด้านต่างๆของบุตรหลาน ยอมรับและให้การสนับสนุน ส่งเสริมด้านการระดมทรัพยากรเพื่อการจัดการบริหารการศึกษา ผู้ปกครองมอบความไว้วางใจและความเชื่อมั่นในการจัดการศึกษาประถมวัย ส่งผลให้นำบุตรหลานเข้ามาเรียนเป็นจำนวนมากขึ้น ส่งผลต่อชุมชน ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา โดยสร้างจิตสำนึกที่ดีต่อผู้เรียน มีความภาคภูมิใจที่มีสถานศึกษาที่ดีมีคุณภาพในชุมชน และสมาชิกในชุมชนเป็นพลเมืองคุณภาพ ปัจจัยความสำเร็จ จากการทำงานที่เน้นการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ทั้งผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชน ให้การสนับสนุนส่งเสริมอย่างเต็มที่ มีการทำชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี มีการบูรณาการเข้ากับกระบวนการทางลูกเสือ กองลูกเสือน้อย มีการนำวงจรเดมมิง Deming Circle หรือ พี ดี ซี เอ มาประยุกต์ใช้ในการทำงาน มีการเผยแพร่ผลงาน บทเรียนที่ได้รับ การสอนที่มุ่งเน้นพัฒนาทักษะสมอง EF จึงยังไม่เป็นที่ยอมรับเท่าที่ควร เหตุนี้จึงต้องใช้ความพยายามและความอดทนอย่างยิ่งยวดในการสร้างความเข้าใจ จนถึงได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองและชุมชน ขาดการสนับสนุนส่งเสริมจากหน่วยงานของรัฐในพื้นที่ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งในการให้ความรู้ ให้คำแนะนำ หรือสื่อการเรียนการสอนในเรื่องพัฒนาทักษะสมอง EF การขยายผลการเผยแพร่ มีการเผยแพร่และขยายผลงานให้กับผู้มาศึกษาดูงาน ทั้งในและนอกโรงเรียน มีการเผยแพร่และขยายผลงานให้กับบุคลากรหน่วยงานต่างๆ โดยการจัดนิทรรศการแสดงผลงาน ผู้อำนวยการโรงเรียน เผยแพร่และให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาทักษะสมอง EF ผ่านการเป็นวิทยากรให้กับหน่วยงานต่างๆ มีการเผยแพร่ผลงานทางอินเทอร์เน็ต การได้รับการยอมรับรางวัลที่ได้รับ ด้านสถานศึกษาโรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยาได้รับรางวัลดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านการประเมินรอบสอง บ้านวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รับเกียรติบัตรโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย ซี อาร์ ทู คิว เอส Model จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง เป็นสถานศึกษาได้รับการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ตามระบบประกันคุณภาพภายนอกรอบ สี่ จากสมศ ผลการประเมินระดับดี ทุกตัวบ่งชี้ ทั้งระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักเรียนระดับปฐมวัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สิบหก คน รวมเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน ด้านผู้บริหาร รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับปฐมวัย ด้านการบริหารจัดการศึกษาระดับปฐมวัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงราย รางวัลเป็นผู้บริหารสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับดีเยี่ยม เนื่องในงานวันครู อำเภอแม่สวย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครู ผู้บริหารสถานศึกษาและบุคลากรทางการศึกษา อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย ด้านครูผู้สอนระดับปฐมวัย ครูระดับปฐมวัย ได้ผ่านการประเมินห้องเรียนคุณภาพ ระดับดีเยี่ยมทุกห้องเรียน การขยายผลต่อยอด จะมีการขยายผลต่อยอด โดยการนำเอากระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นพัฒนาทักษะสมอง EF ขยายผลต่อในระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม จะมีการจัดกิจกรรมคาราวาน EF โดยเชิญผู้ปกครองเด็กปฐมวัยมาเรียนรู้ทำกิจกรรมร่วมกันกับเด็ก จะจัดอบรมเกี่ยวกับเทคนิคการสอนเพื่อส่งเสริมพัฒนาทักษะสมอง EF ให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยาทุกคน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ที่รับชมและรับฟังการนำเสนอการใช้ OBED โฟร์ พี Model ในการบริหารการจัดการศึกษาระดับปฐมวัย เพื่อพัฒนาทักษะสมอง EF ของเด็กปฐมวัยโรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา ขอขอบพระคุณค่ะ